ถามกันทุกวันนะเลือกกรกฎาหรือเปล่า60หรือเปล่าเอาอยู่แค่นี้แหละโอ้ จะเลือกอะไรก็เลือกไปเลือกผู้นี้ก็เลือกมา ไปเลือกมานะ แล้วไอ้คนที่มันเฮงซวยเข้าไปอีกจะทำยังไงไปจัดการเขาด้วย เคยอ่านบ้างไหมสื่อ อ่านแล้วเจอไหมที่รัฐบาลที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่า อ่านหรือเปล่า ไหนอ่านตอบดิ ไหนฉันจะถามให้ดูเอาโทรศัพท์เข้ามาดิ ไหน ตู้สักทีเข้ามา
มาแล้วตามมาแล้วเนี่ย
เร็ว อ่านไหนดูดิ ไม่ได้ส่งมาเลยบอกส่งมาทำไมไม่รู้จะส่งมาทำอะไรส่งมาเพื่ออะไรให้หนูทำอะไรโอ้โห ถ้าคิดแบบนี้อย่ามาเป็นสื่อ เป็นอะไรก็ได้ จะส่งมาทำไมวะส่งไว้ โง่ก็ไปหาเองคำตอบอะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมาเนี่ย ฉันส่งให้คนที่ไม่ฉลาดเธอฉลาดแล้วไม่ต้องอ่าน นะ ไม่ต้องเสนอรูปภาพฉันเลยก็ได้ไม่ต้อง ไม่เกิดประโยชน์ การทำเพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ยมันลำบากนะก็ไม่ต้องทำหรอกวะ ลงแค่